มาเด้อจ้ะ กินส้มตำ หืม หืม อะไรนะ
จะไป
ไปไหน
จะเที่ยว
ไปเที่ยว
จะเที่ยว
เที่ยวไหน
จะไป
นั่งไม่ได้เนาะ ลูกก็ขี้ดื้อ นอกก็คือ แกะไม่ได้นะลูก อะไรอ่ะ มันเป็นเจ้าของพักด้วย
ได้ ได้
ฮะ แล้วรถมาให้ดูหน่อย เนี่ย ผักกระเฉดก็หาเก็บเอา
แม่
หืม เผ็ด ยกขวดเลย
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
เผ็ด no no no
เป๊ะ เป๊ะ
ไม่เอาครึ่ง เผ็ดดิ ตำเผ็ด ไม่ง่วงหรอก ไปนอนมัน มันกี่ทุ่มแล้วน่ะ
ด้วย ด้วย
หืม
ด้วย ด้วยด้วย ด้วย
ฮะ
ด้วย แม่
ไม่รู้ เขาห้องทองค่ะ
เยอะ เยอะ แม่
ถ้าข้าวเหนียวลูก จะเอาไหม
เอา
เผ็ดนะพอแล้ว เผ็ดแค่นั้นแหละแค่นั้นพอเผ็ด เอากิน
เป๊ะ เป๊ะ
ไป
ตัว
กลัวอะไร
เจ็บ
เอาไปนู่น ในรถอ่ะ เอาไปเล่นนู่นไป
เอ๊ะ
เอาไปเล่นนู่น
รถอ่ะ รถอ่ะ
รถหนูอยู่ไหนอะลูก
อะไรอ่ะ
อ๋อมันอยู่ไหนอ่ะนู่นนู่นนู่น นี่ไง
บ้าบ้าแก
ดื้อครับ นอนกับนอน น่ะ เผ็ดครับ ใส่บักพริกตามอายุ จ๊ะเอ๋ ไอ้อ่ะสวัสดีค่ะก่อน เดี๋ยววางได้มาสวัสดีก่อนเร็ว เวลาอยู่ไหน เผ็ด เผ็ดหายน้ำอยู่อ่ะนมกินหมดยัง โน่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 เผ็ด โอเคเผ็ด
เป็ด เป็ด
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เป็ด
โอเคค่ะเผ็ดค่ะค่ะค่ะ
เป็ด
เผ็ดอู้ นี่มาตรงนี้ตรงนี้ ดูดูดูกันเลย No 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 มันเอาออกไม่ได้ตรงนั้นหรอ เอาออกไม่ได้ ตายละ ได้แล้วลงมาเล่น เก่งจังเลย ทำไมไอ้บ้าเก่งจังเลย ก็เก่ง แม่ไม่รู้ เราถามป๊าป๊า ไม่รู้ เดี๋ยวเราถามป๊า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 มา ใช่แบบนั้นเหรอ ก็ถ่ายกันแบบนั้นเหรอ จับไม่ได้นะจับไม่ได้ไหมเนี่ย ปลา
ปลา
ปลาก็เผ็ดแล้ว
จับ จับจับ
นี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาข้างหลังแม่ มาข้างหลังแม่
อยู่